สวัสดีครับกราบสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดล่วงหน้า รายการศึกมวยดีวิถีไทยครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เวลาเที่ยงครึ่งเป็นต้นไปนะครับ แต่ว่ามวยเริ่มชกเที่ยงตรงนะครับ วันนี้ก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ สี่คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ ตามที่แฟนมวยขอกันเข้ามานะครับ คู่แรกทางช่องแอปพลายทีวีเที่ยงตรงเนี่ยก็ข้ามกันไปเลยนะครับ ไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนครับ สี่คู่ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด ว่ามีใครกันบ้างครับ คู่แรกเนี่ยเป็นมวยเด็กเวทเล็กๆครับ เจ้าเสือภูมิเกียรติเขาน้อย พบกับเพชรสายฝนสันรัตภูมิครับ คู่นี้ หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ คู่ที่สองเนี่ยเป็นคู่รองนะครับ เป็นเด็ดดวงเกียรติเขาน้อย พบกับเจ้าเหลี่ยมเพชรสิทธิ์จ่าสิงห์ครับ คู่นี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ คู่เอกเป็นอัญชันเจพวรุภูเก็ต พบกับศิลปะไทยสาสกุลรัตนะครับ น้องต่อพี่หนึ่งปอนด์นะครับ วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กับ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ส่วนคู่ที่ห้าปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับ เป็นเจ้าฉัตรเงินเล็ก พัชระยิมพบกับเจ้าธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติครับ คู่นี้ร้อยปอนด์นะครับ ฝากกันกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่อง YouTube ครับด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วย ฝากกดไลค์ กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดครับด้วยนะครับ รวมลึกข้อมูลมวยเรทราคาครบวงจรนะครับ ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปว่ากันที่คู่แรกศึกมวยดีวิถีไทยกันเลยนะครับ ก็คู่แรกนี่จะเป็นคู่ที่สอง ช่วงถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ ส่วนช่องแอปพลายทีวีเที่ยงตรงเนี่ยผมข้ามไปเลยนะครับ อ่าเป็นคู่ที่สองครับถ่ายทอดสดทางช่อง แปด นะครับ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปเสือภูมิเกียรติเขาน้อย พบกับเพชรสายฝนสันรัตภูมิครับ คู่นี้ หนึ่งร้อย ปอนด์นะครับ ไปดูข้อมูลเชิงลึกของฝ่ายแดงกันก่อนครับ เสือภูมิเกียรติเขาน้อยหรือว่าแดงเขาทรายครับ จากสตูลซ้อมอยู่ที่จังหวัดสตูลที่ค่ายเกียรติเขาน้อยนะครับ อายุ สิบสี่ ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรครับ พื้นเพเป็นมวยเข่า ประเภทเดินขวางเดินค้ำเดินเสียบเดินแทงครับ สามไฟหลังสุดมีแพ้คะแนนเจ้าไอดิด โกลเด้นเฮาส์สระแก้วครับที่กองทัพอากาศดอนเมืองชนะยกหนึ่งเพชรเอกสิทธิ์น้ำมนต์ครับที่กองทัพอากาศ ล่าสุดย้ำแค้นชนะไอดิดอีกครั้งครับที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาได้ใหญ่นะครับ วันนั้นก็เดินเสียบเดินค้ำวงในเนี่ยเอาอยู่เลย คู่ชกครับเป็นเจ้าเพชรสายฝนสันรัตภูมิ ตัวนี้ก็ใหญ่ยาวเหมือนกัน มวยสงขลาซ้อมที่สันรัตภูมิครับ สิบหก ปี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร เป็นมวยเข่าครับ ฟอร์มสดมาก ส่วนมากต่อยที่ใต้นี่แทบจะยังไม่แพ้ใครเลยนะ ต่อยมา สิบ กว่าไฟต์นะครับ ก็มาต่อยที่กองทัพอากาศโชว์ฟอร์มไว้หนึ่งไฟต์นะครับ ใหญ่มากๆ รูปร่างช่วงชกสูงยาวใหญ่เลย มีชนะจงรักลูกถ้ำเสือที่กระบี่ครับ ชนะคะแนนเจ้าพยัคฆ์ประดังเกียรติมีครับ อ่า เกียรติมีชัยที่ใต้ ชนะลักกี้จอเจริญศิลป์ที่ใต้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมาเข้า เข้ามาต่อยที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมืองเข้าเมืองกรุงไฟแรกครับมาชนะนอกยกสามแทนคุณแสงมรกตที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับเมื่อวันที่สิบสิงหาคมที่ผ่านมาใหญ่มากครับไฟล่าสุด คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วประเภทเข่าชนเข่าใหญ่ยาวทั้งคู่แต่เพชรสายฝนตัวนี้ใหญ่ยาวกว่าอีกครับใหญ่ยาวกว่าแล้วก็เข่าในเนี่ยดูจะแทงแหลมแทงลึกกว่าเสือภูมิตัวนี้เขาจะออกทรงเขามีลูกขวางมีเขาเรียกว่าเป็นมวยเข่าฝีมือหลักเหลี่ยมเชิงชกเนี่ยจะดีกว่าหน่อยแต่ว่าความใหญ่ครับเล็กกับใหญ่เนี่ยเพชรสายฝนตัวนี้ใหญ่มากโดยเฉพาะลูกเสียบลูกค้ำเนี่ยโอ้โหถือว่าใหญ่ วันนี้ส่วนตัวในเบื้องต้นชอบที่เพชรสายฝนสันรัตภูมิครับซื้อความใหญ่ครับสดจากทางใต้เลยนะตัวนี้ก็เข้ามาโชว์ฟอร์มไว้แล้วที่กองทัพอากาศดอนเมืองวันนั้นก็ใหญ่กว่าเขาบานเลยก็ถือว่าโชว์ฟอร์มดีครับ ส่วนคู่ที่สองครับอ่าคู่สองเนี่ยเป็นคู่สามนะครับก็เป็นคู่รองคู่เอกครับ เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยพบกับเจ้าเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์คู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยมวยสตูลซ้อมที่เกียรติเขาน้อยที่สตูลครับยี่สิบสี่ปีหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรครับเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทไฟเตอร์เตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับประเภทลุ้นนับลุ้นน็อกได้ชานอกยกสี่ครับเพชรอ่าเจ้านิติเฟสสอ สอฤทธิชัยครับที่สงขลาชานอกยกสี่ฟ้าคำรามนุ้ยสิวเมืองที่กองทัพอากาศล่าสุดแพ้เพชรสามารถเมืองผาภูมิที่กองทัพอากาศครับสิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาต้นๆกดเขาไม่ลงวันนั้นโดนเข่าแล้วอยู่ถือว่าโดนเข่าแล้วแทบแทบจะยอมเลยก็ว่าได้ครับ คู่ชกครับเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์มวยแม่ฮ่องสอนซ้อมกองทัพภาคที่สามที่เพชรบูรณ์ครับตัวนี้ก็ยี่สิบแปดปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับ เป็นมวยเข่าครับต้นๆในเตะขาเจาะยางต่อยหมัดนะจะว่าเข่าก็ไม่เชิงหรอกส่วนมากก็เห็นแต่ออกทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดแหละเป็นมวยทรงสไตล์บู๊ครับมีทั้งนอกมีทั้งในแหละตัวเล็กคล้ายๆกันทรงคู่นี้ประเภทหยิบสดกินเต็มทั้งคู่เลย แพ้วราพลสอบุญสวัสดิ์ที่กองทัพอากาศแพ้เห่าไฟอจิตเจริญชัยที่อ้อมน้อยแพ้เสือภูเขากอเพชรสุธิพงศ์ที่กองทัพอากาศครับเมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดต่อยไว้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับถ้าพูดถึงท่าทรหดหัวจิตหัวใจเนี่ยผมดูว่าเจ้าเด็ดดวงเนี่ยหัวจิตหัวใจเนี่ยดูดีกว่านะล่าสุดต่อยกับเจ้าเพชรสามารถต้นๆทำเขาถือว่าได้เยอะแต่ว่าโดนเข่าวันนั้นก็โดนเยอะเหมือนกันแต่ก็ยังอยู่ได้อะทนได้จนถึงยกห้า คู่นี้สามยกมีโอกาสหยิบสดกินเต็มทั้งคู่เลยแต่ถ้ากดไม่ลงการยืนระยะความมาตรฐานท่าทรหดหัวจิตหัวใจเนี่ยผมมองว่าเจ้าเด็ดดวงเกียรติเขาน้อยเนี่ยหัวจิตหัวใจดีกว่านะวันนี้ผมชอบที่เด็ดดวงเกียรติเขาน้อยครับจะชนะเจ้าเหลี่ยมเพชรศิษย์จ่าสิงห์ครับชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาว่ากันที่คู่เอกประจำรายการครับอัญชันเจพวรุภูเก็ตพบกับเจ้าศิลปะไทยสาสกุลรัตนะครับคู่นี้เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับฝ่ายแดงต่อให้หนึ่งปอนด์ครับคู่นี้ก็น้ากับหลานเลยก็ว่าได้ครับห่างกันยี่สิบปีอ่ะ อัญชันเจพวรุภูเก็ตหรือว่าเจ้านำขบวนเอกโปรทีมแอนเซลตัวนี้สมัยก่อนก็ดังมาจากศึกเจ้ามวยไทยที่อ้อมน้อยนะถ้าแฟนมวยจำกันได้ตัวนี้ก็เป็นมวยรูปร่างช่วงชกสูงยาวใหญ่ จากกระบี่ครับ ซ้อมที่สงขลานะ ซ้อมอยู่ที่ฐานทัพเรือที่สงขลาครับ ยี่สิบเอ็ด ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร สูงยาวใหญ่เลยเป็นมวยซ้ายเข่าครับ ประเภทเดินเสียบเดินค้ำเดินแทง ตัวนี้ประเภทแทงไม่ต้องจับนะ ประเภทเดินเขาเรียกว่าเดินเสียบเลย จับคือส่วนมากเนี่ย วงในเนี่ยจะไม่ค่อยแข็งแรงหรอก แต่ว่าน้องเขาเนี่ยเขาต่อยถูกทรง ทรงคล้ายๆพวกนาบิวอะแต่ว่าจะอ่อนแอนนิดนึง ประเภทเดินเสียบเลย ประเภทเสียบไม่ต้องจับ เสียบแทงคางแทงปากอะไรตัวนี้สูงยาวมาก แพ้พันมงชนะคะแนนเจ้าพันมงคลสิทธิ์พันมงคลครับที่กระบี่ครับ แล้วก็ชนะยกสามหยกมงคลโชติบางแสนที่ราชดำเนินครับ แล้วก็ไปต่อยศึกวันทรงชัยครับ แพ้เจ้าเพชรสุพรรณปอประจันศรีล่าสุดเนี่ยชนะเหนือเพชรพุทธประชาชื่นที่กองทัพอากาศ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับศิลปะไทยสาสกุลรัตนะครับ ตัวนี้ก็จากชัยภูมิซ้อมอยู่ที่ชัยภูมิที่สิทธิอนุภาพ รุ่นน้ารุ่นอาอะไรก็ว่าได้ครับ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรกระดูกมวยเนี่ยคนละเรื่องต่อยมาเนี่ยสองสามร้อยไฟอ่ะแต่ก็ยังว่าครับหลังๆก็เจอแต่มวยที่เขาเรียกว่ารุ่นน้องแหละเพราะว่าสภาพร่างกายเขาเริ่มจะโรยลาและคนหนึ่งนี่สดขึ้นมาอีกคนหนึ่งนี่ drop ลงไปเพราะว่าอายุเยอะครับจะเกษียณแล้ว ชนะเจริญยศบูรณามวยไทยที่กองทัพอากาศดอนเมืองครับแล้วก็มาแพ้น็อกยกสี่ฉายตะวันบูรณามวยไทยที่กองทัพอากาศต้นๆวันนั้นสู้ดีมากครับแล้วก็ล่าสุดชนะลักดินแดงทีเด็ดเก้าเก้าที่กองทัพอากาศยี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาลักดินแดงวันนั้นก็หัวจิตหัวใจไม่ค่อยดีโดนหนักๆแรงๆแล้วก็มีอาการ คู่นี้เนี่ยสามยกศิลปะไทยกดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็มีโอกาสกินเต็มเพราะว่าอัญชันตัวนี้เขาเป็นประเภทคือถ้าไม่หล่นก่อนเนี่ยสี่ห้าเนี่ยผมบอกเลยว่าอัญชันตัวนี้น่าจะเสียบกระจายเพราะว่าใหญ่ยาวใหญ่ยาวกว่ามากๆคือตามข้อมูลเนี่ยร้อยแปดสิบกับร้อยหกสิบห้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะคู่นี้คู่นี้สามยกศิลปะไทยเนี่ยดุหรือเปล่าเตะขาต่อยหมัดหนักแรงหรือเปล่าคือถ้ากดลงก็กินเต็มแต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ผมมองว่าลำบากคู่นี้ถ้าจะให้เลือกเล่นเนี่ยตามทางมวยเนี่ยเข้าไปที่เจ้าศิลปะไทยก่อนแต่ต้องดูราคาประกอบนิดนึงถ้าขึ้นมาราคาบรรยากาศตั้งต่ออยู่ที่เจ้าอัญชันราคาไหลต่อเจ้าอัญชันเนี่ยถ้าเขาเล่นราคาอนาคตเนี่ยคือเขากะแล้วว่าวันนี้เนี่ยศิลปะไทยเนี่ยกดไม่ลงแน่นอนถ้ากดไม่ลงอัญชันเนี่ยเดินเสียบตั้งแต่ยกสองนะผมบอกเลยว่าศิลปะไทยก็อยู่ยากเหมือนกันเพราะว่าอัญชันตัวนี้เขาไม่ได้แทงท้องแทงแทงเอวนะตัวนี้เขาจับได้เขาแทงหน้าแทงคางเลยนะเจ้าศิลปเจ้าอัญชันตัวนี้สูงใหญ่ยาวกว่ามากๆครับคู่นี้เนี่ยผมชอบที่ความใหญ่ของเจ้าอัญชันนะหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์เนี่ยน้องเขาน่าจะโตขึ้นเยอะนะสมัยก่อนเนี่ยผมเห็นต่อยอยู่หนึ่งร้อยสิบหก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสิบแปดเองหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์วันนี้ต่อน้ำหนักอีกหนึ่งปอนด์เป็นน้ำหนักที่สบายสบายแต่ก็ปล่อยขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะคู่นี้น้ำหนักปล่อยๆเนี่ยจะเสียเปรียบเจ้าศิลปะไทยประมาณสักสองกิโลแต่ศิลปะไทยเราเห็นกันแล้วว่าว่า พี่เขาอายุเยอะอ่ะ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วเวลากดไม่ลงไปปลายก็จะมีลูกยุบลูกแผ่วเหมือนกัน วันนี้อัญชันเนี่ยสามยกถ้าอยู่ได้ สี่ห้า เดินเสียบเดินค้ำเดินแทงเนี่ย ผมมองว่าวันนี้ศิลปะไทยไม่น่าจะอยู่ได้นะ ชอบไปที่ความใหญ่ครับ วันนี้เขาก็ประกบมาให้คิดหนักเลยแหละ คู่นี้แฟนมวยถ้าลุ้นกินเต็มก็ต้องไปที่เจ้าศิลปะไทย แต่ถ้ากดไม่ลงวันนี้ก็น่าจะอ่วมเข่า ผมชอบไปที่เกมระยะยาวของเจ้าอัญชันนะ ชอบความใหญ่ครับจะชนะศิลปะไทยสาสกุลรัตนะ คู่ที่ห้าครับปิดท้ายรายการถ่ายทอดสดครับคู่นี้เป็นมวยเด็กเวทเล็กๆครับขึ้นกระดานไว้ร้อยปอนด์นะครับทั้งคู่เนี่ยปกติชกอยู่ไม่เกินสี่สิบห้า สี่สิบสามกิโลนะคู่นี้น่าจะต่อยกันประมาณสักสี่สิบสามกิโลนะครับสี่สิบสอง สี่สิบสามกิโลไม่เกินนี้ชัดชัยฉัตรเงินเล็กพัชระยิมพบกับเจ้า ธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติคู่นี้ตามกระดานร้อยปอนด์นะครับแต่ว่าไม่ถึงร้อยปอนด์หรอก ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ ฉัตรเงินเล็กพัชระยิมฉัตรเงินพัชระยิมฉัตรมงคลพัชระยิมตัวเดียวอันเดียวกันหรือว่าบ้านไร่มนทามวยราชบุรีซ้อมอยู่ที่ลูกพ่อปู่ทองผาภูมิที่กาญจนบุรีครับวัยสิบสามปีครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรครับ เป็นมวยซ้ายนะประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมมากๆตัวนี้หลักเหลี่ยมเชิงชกความเป็นมวยดีเลยถือว่าจุกจิกชกยากมากผมเห็นต่อยไว้ไฟล่าสุดศึกจิตเมืองนนท์ติดตาเลยตัวเนี้ย มีแพ้เสือเก้าซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่กองทัพอากาศชนะเซนจูรี่ศักดิ์ชำนี้ที่กองทัพอากาศแพ้คะแนนเจ้าคิวเงินกออดิศักดิ์ที่อ้อมน้อยครับวันนั้นต่อยศึกจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมาหมดห้ายกเนี่ยเป็นต่อค่อนข้างแพงกรรมการในชูสวนราคาไปเลยมวยวันนั้นต่อยดีมากเลยเจ้าฉัตรเงินเล็ก คู่ชกครับธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติหรือว่าแห่งทรัพย์ใหญ่จากชัยภูมิซ้อมอยู่ที่สิทธิ์ครูชาติที่ชัยภูมิครับสิบสามปีเช่นกันครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรครับต่อยมาประมาณสักยี่สิบกว่าไฟต์เป็นมวยเข่าครับบูดุดันเลยแต่ว่าความเป็นมวยนี่จะน้อยไปหน่อยครับ แพ้คะแนนเจ้าเสือเก้าอโชคชัยที่กองทัพอากาศแพ้เพชรฟูจิสิทธหารเอกที่อ้อมน้อยครับสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาคู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับส่วนตัวคู่นี้เนี่ยผมชอบไปที่เจ้าฉัตรเงินเล็กพัชระยิมนะหรือว่าเจ้าฉัตรเงินครับผมมองว่าความเป็นมวยเชิงชกตีนนอกในซ้ายจัดมากวงในก็มีลูกแทงแล้วคาขวางค้ำไว้ความเป็นมวยดูดีมากล่าสุดเนี่ยต่อยไว้ดีมากๆครับแต่ว่าแพ้วันนั้นกรรมการในชูสวนราคาแพงเลยก็ว่าได้นะ หมดห้ายกเนี่ยน่าจะเป็นต่อนะต่อยเนี่ยเป็นต่อแทบจะตลอดเลยแต่ว่าคิวเจ้าคิวเงินวันนั้นก็สู้ดีเหมือนกันแต่ว่าความเป็นมวยเนี่ยเป็นรองเจ้าฉัตรเงินเล็กเยอะ คู่นี้เนี่ยผมชอบที่เจ้าฉัตรเงินเล็กพัชระยิมนะครับจะชนะเจ้าธีรพัฒน์สิทธิ์ครูชาติชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสรุปมวยชอบทั้งสี่คู่ในรายการครับศึกมวยดีวิถีไทยครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นการให้ทัศนวิจารณ์ข้อมูลมวยล่วงหน้านะครับผิดถูกประการใดต้องขออภัยสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านกันมาด้วย ส่วน สาม ดาวแล้วก็ ห้า ดาว รอหลังวันชั่งวันชกครับ ผมจะมาสรุปลงลึกรายละเอียดให้อีกรอบ คู่แรกประจำรายการครับ ส่วนตัวชอบไปที่เจ้าเพชรสายฝนซันรัตภูมิครับ คู่ที่ สอง ชอบเด็ดดวงเกียรติเขาน้อย คู่ที่ สาม คู่เอกชอบที่อัญชันเจพวรุภูเก็ต คู่ที่ ห้า ครับปิดท้ายรายการเลย ชอบไปที่เจ้าฉัดเงินเล็กพัชระยิมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ